สวัสดีค่ะ FC หมอลำทุกคณะ และ FC แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
วงการหมอลำเดือดอีกแล้ว เมื่ออดีตพี่สาวคนเคยสนิทของหมอลำสาวชื่อดัง แพรวพราวแสงทอง กลับมาโพสต์คำคมปริศนารายวัน ซึ่งแต่ละโพสต์แซบจนชาวเน็ตอ่านแล้วถึงกับสะดุ้ง เพราะข้อความที่ปล่อยออกมาเหมือนพุ่งเป้าแขวะแบบจังๆ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่า ไม่โทษอีบาร์บี้นะ ที่มันสะกดจิตตัวเองว่าฉันสวย กูโทษไอ้หลิงกัง มุงเล่นชมทุกวัน แต่เองแต่เองแผลแผลบ พร้อมทิ้งท้ายแซะด้วยคำว่า บาร์บี้ปลอมสิบหมื่น สวยจังครับ สวยจังหู สวยสาดสาดฝันดี สวยกันทั้งโลก งานนี้ทำเอาชาวเน็ตวิพากษ์กันสนั่น คอมเมนต์แตกสองฝั่ง บางส่วนมองว่าแรงไปหน่อย เหมือนจงใจเหน็บถึงแพรวพราวแสงทองโดยตรง ขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่าอาจเป็นเพียงโพสต์เล่นคำธรรมดา แต่ดันตีความกันไปเอง
ล่าสุด แฟนคลับหมอลำดังไม่ขอทน ได้ออกมาโพสต์โต้กลับแบบไม่เอ่ยชื่อเช่นกัน โดยข้อความพร้อมแนบโพสต์อดีตพี่สาวคนเคยสนิทด้วย นั้นว่า บางคนโพสต์เหมือนจะชมแต่จริงๆ คือประชดประชันไปทั่ว ไม่ได้รู้จักเขาด้วยซ้ำแต่สอเสือใส่เกลือก อยากเสนอหน้าวิจารณ์ความสวยคนอื่น เหมือนตัวเองอยู่บนหิ้ง จริงๆ แล้วคนที่ต้องโพสต์เหน็บแนมแบบนี้ มันไม่ได้ทำให้คนอื่นดูแย่หรอก แต่ทำให้จิตใจเจ้าของโพสต์ดูเน่าเองต่างหาก เหมือนคนที่ข้างในเต็มไปด้วย ความอิจฉาบวกความเกลียดชัง เลยต้องเอามาปล่อยบนโซเชียลทุกวัน พูดตรงๆเลย การโพสต์แบบนี้ไม่ได้ทำให้ดูเท่ แต่มันทำให้คนอื่นมองว่าขี้อิจฉา ไร้สาระ และว่างเกิน แฮชแท็ก ชมแบบเหน็บ สวยปากมากกว่าหน้า แรงแต่จริง ด้านแฟนคลับอีกคนก็พูดว่า บางคนอาจจะเห็นค่าความสวยแค่เปลือกนอก แต่สำหรับพวกเราความสวยของเขาไม่ได้อยู่แค่ใบหน้า แต่อยู่ที่น้ำเสียง รอยยิ้ม และหัวใจที่มอบให้แฟนๆตลอดมา ทุกเวทีที่เขาขึ้น คือความสุขที่เราได้รับคำพูดลบๆของใครไม่อาจลบล้างสิ่งนี้ได้ เพราะแฟนเพลงอย่างพวกเราเห็นมาตลอดว่า เขาสวยจริงๆ ไม่ใช่แค่สวยที่ตาเห็น แต่สวยด้วยจิตใจต่างหาก นอกจากนี้แฟนคลับแฟนเพลงท่านนี้ยังได้พูดถึงเรื่องราวของหมอลำสาวชื่อดัง แพรวพราวแสงทองแบบนี้ว่า สองปีแห่งดราม่าของแพรวพราวแสงทอง ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ชื่อของแพรวพราวแสงทองมักถูกพูดถึงในหลากหลายมุมมอง โดยเฉพาะในด้านที่เป็นข่าวลบ หรือดราม่าที่ขยายใหญ่กว่าความจริงที่ปรากฏ หลายเรื่องไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน เป็นเพียงคำพูดที่เล่าต่อๆกัน หรือยังอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายที่ต้องรอคำตัดสิน แต่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของเรื่องอย่างแพรวพราว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวอักษรบนโซเชียล แต่มันคือบาดแผลในใจที่ต้องเผชิญทุกครั้งที่ก้าวออกมา เธออาจจะเข้มแข็งต่อหน้าคนดู อาจยิ้มแย้มอยู่บนเวที แต่ลึกๆในใจก็มีคำถามวนเวียนอยู่เสมอว่าทำไมความจริงยังไม่ได้รับพื้นที่บ้าง ทำไมเสียงที่ไม่รู้ข้อเท็จจริง กลับดังกว่าเสียงแห่งความจริง การเป็นศิลปินไม่ได้มีแค่การร้องเพลง แต่ยังต้องรับแรงกดดันจากสังคม การเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็มีหัวใจที่บอบช้ำได้เช่นกัน สองปีแห่งดราม่าอาจทำให้เธอเจ็บปวด แต่ก็ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม เรียนรู้ที่จะยืนหยัดแม้ความจริงจะยังไม่ถูกพูดถึง และเชื่อมั่นว่าวันหนึ่ง ความยุติธรรมจะส่องแสงออกมาเอง Hashtag แพรวพราวแสงทอง ความจริงยังอยู่ ศิลปินก็มีหัวใจ Hashtag สันวงศธร
ทางด้านลูกเพจของ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นเช่นกันว่า คนต้นเรื่อง เอาเขามาว่าละตัวดีสร้างกระแสดราม่ามาให้เขา ควรหยุดได้แล้ว จริงไหมสองปีจะสามปีละ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำมาหากินดีกว่านะ วัดกันที่ผลงานดีกว่าค่ะ ภาพรวม ติดตามมาตลอด สงสารมากๆ ดีที่เธอเก่งแกร่งอดทน เก่งมากผู้หญิงคนนี้ ถ้าเราโดนด่าคงไม่ถึงเดือน เป็นประสาท กลัวได้ค่าต้นเรื่อง ถือว่าเธอเก่งมาก มีวุฒิภาวะสูง และเธอเก่งกว่าใครทั้งนั้น ผ่านเรื่องราวตั้งมากมายสู้ๆๆเด้อ พอดราม่า
และนี่ก็คือเสียงส่วนใหญ่จาก เอฟ ซี ของหมอลำคนดังที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ กระแสดราม่าครั้งนี้ยังคงลุกลามไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างฝั่งต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลในตัวของใครของมัน ไม่รู้ว่างานนี้จะเหมือนเป็นการส่งสารตรงถึงฝ่ายที่ชอบแขวะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ แต่กระแสดราม่าก็ยิ่งร้อนแรงขึ้นไม่หยุด จนแฟนๆต่างจับตาว่าบทสรุปเรื่องนี้ของแพรวพราวแสงทองจะจบลงเมื่อไหร่ ก็คงต้องบอกว่าได้แค่รอติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน